นุชทำไร
อะไรนะปุ๊กปิ๊ก
เขี่ยอยู่นั่นแหละต้องนานแล้วละหิวข้าว
หิวข้าวอีกแล้วเหรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีอะไรใหม่ๆในโซเชียลมั่งเนาะ ปุ๊กปิ๊กฉันอยากได้ชุดใหม่อ่ะ
ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่อะดิอุ้ยอุ้ยปุ๊กปิ๊กอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนี่จีปุ๊กปิ๊ก
ดูอะไรมองไม่เห็นบังเต็มจอเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหปุ๊กปิ๊กดูสิมีชุดมาใหม่อ่ะ
ชุดอะไรอ่ะ
เนี่ยมีกูโปงมาใหม่อ่ะกูโปงอ่ะกูโปง
จะใส่กูโปงทำไมอ่ะ
เอาถ้าอยากสวยมั่งอะที
เฮ้ย
เอางี้ดีกว่าปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันไปหาพี่เอกหน่อยดีกว่ามีกูปองมาใหม่อะอยากได้อยากได้อะ
เอารอด้วย
มาเร็วๆดิปุ๊กปิ๊กฉันอุตส่าห์เดินช้าๆแล้วนะเนี่ยนายยังตามฉันมาไม่ทันอีกเหรอ
เฮ้ยก็หาเราสั้นน่ะ
มาเร็วมาเร็วเนี่ยขาเราก็สั้นเหมือนกันไม่รู้พี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนจะไปไหนได้เล่นกับโบอยู่เปล่าไม่รู้
ก็ไม่รู้ดิดูดิฉันได้แท็บเล็ตมาอันใหม่เห็นไหมแม่เพิ่งซื้อมาให้นะอันใหญ่เบ้อเร่อเลยย่า
แล้ววิ่งข้ามถนนก็ไม่ดูรถเลยนุช
มาเร็วๆดิปุ๊กปิ๊กช้าจริงๆเลยไม่รู้พี่เอกอยู่หรือเปล่าพี่เอก พี่เอก เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
ใครมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน
พี่เอก
ฮะ
พี่เอกทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
อ๋อเล่นกับโบอยู่
เล่นกับโบอยู่เหรอเล่นอะไรกันน่ะ
ก็เล่นธรรมดาทั่วไปนี่แหละมีอะไรอ่ะ
เล่นธรรมดาทั่วไปคืออะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะแล้วนั่นกินอะไรอ่ะอยู่กินอะไร
หิวอ่ะก็กินแอปเปิ้ลไง
กินแอปเปิ้ลเหรอ อ๋อมีอีกลูกหนึ่งอ่ะเปล่าอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ลูกสุดท้าย
โอ้โถเอ้ยงั้นเดี๋ยวแบ่งมั่งเลยนะพี่เอก
เออเฮอ
เออใช่เออใช่ลืมไปลืมไปพี่เอกอยู่ไรนี่จี
ดูอะไรอ่ะ
มีกูปองมาใหม่
กูโปแล้วพี่เอกจะใส่ได้ที่ไหน
มีกูปองมาใหม่อ่ะอยากได้อยากได้อ่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
จริงๆแล้วมันเอามาดูหน่อยดิอ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เอ้ยมันก็ไม่เชิงเป็นกระโปรงใหม่เราทำเองก็ได้นี่นะ
ทำเองได้ด้วยเหรอ
ก็เอาไอ้นี่มาใส่ที่
อะไรอ่ะ
นี่ไงหมวกนี่ไง
หมวกปาร์ตี้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วไงต่ออ่ะ
ก็เลื่อนลงไปนี่เลื่อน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 
เลื่อนลงมาแบบเนี้ยเหรอ
เออเลื่อนลงไป
แล้วไงต่ออีกอ่ะ
แล้วก็จัดให้มันตรงๆไง
จัดให้มันตรงๆเหรอ
เออ
อ่ะตรงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่ตรงนี่ไง
อันเนี้ยได้เปล่าอ่ะ
ก็พอได้อยู่นะ
มันไม่เห็นจะเป็นกูโปงเลยอ่ะ
ก็ขยายออกเอาบานขนาดไหนอ่ะ
เอาบันๆใหญ่ๆเลยอ่ะอยากได้กูโปงบันๆใหญ่ๆอ่ะ
ก็ขยายทั้งสองด้านเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะ
ขยายอย่างเงี้ยเหรอให้มันใหญ่ๆยาวๆเงี้ยเหรอ
เออ แล้วก็ขยายทั้งหน้าทั้งหลังด้วย
ข้างหน้าข้างหลังด้วยเหรอ
ไม่งั้นมันก็แบนนะดิ
มันทำไมมันบี้บี้แบนๆอย่างเงี้ย
ต้องขยายให้มันเท่ากับตัวไง
ขยายเท่าตัวเหรอ
เออแล้วก็เปลี่ยนสีเอาอยากได้สีอะไรก็เลือกเอา
เอา ไงต่อ เปลี่ยนสีฮะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเอาได้แล้วเหรอ
เอ ก็น่าจะได้แล้วมันก็หดหดหน่อยมันแหลมไปหน่อยกระโปรงด้านบนน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ปรับเอาว่ามันต้องปรับเอาอ่ะ
มันต้องปรับเอาไงเหรอ
จิ้มจิ้มเอาเลย
จิ้มจิ้มเอาอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ
แล้วอย่างนี้ใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ
ก็น่าจะได้แล้วล่ะมั้ง
เฮ้ยก็สวยดีเหมือนกันนะแต่แบบขอเปลี่ยนท่าหน่อยได้เปล่าอ่ะ
จะเปลี่ยนท่าไงอ่ะ
เอาเปลี่ยนท่าเดินมั่งอ่ะอยากเดินแบบนางแบบอ่ะนางแบบอ่ะ
เดินแบบนางแบบมาเหรอ
อยากเดินแบบนางแบบมั่งอ่ะ
ก็เปลี่ยนไปดิ
เปลี่ยนไปเหรอเปลี่ยนยังไงอ่ะ
เอาก็เปลี่ยนโพสไง
ไม่เห็นมันจุดได้เลยอ่ะ
ก็มันยึดกับตัวหน้าอกเราหรือเปล่ามันเลยมันเบี่ยงไปตามทางอ่ะ
ยังไม่เห็นมันจะใจอะอยากเดินแบบนางแบบกับเขามั่งอะดูดิตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนกลายเป็นอะไรแล้วอ่ะ
ก็อย่ากดมั่วดิ
ดูดิมีชาตั้งหลายชาเลยไอ้นี่ชาอะไรเนี่ยนี่ชาอะไรไอ้นี่ไงเดินนางแบบ
มันได้ที่ไหน
<laughs> นี่ไงเดินนางแบบฮะสวยหรือเปล่าอ่ะ
มันสลับมันออกนอกทางไง
ทำไงดีกับกูโปงดีอ่ะมันดูดิมันเดินสายก้นไม่ได้อ่ะ
ก็เอาท่าธรรมดาไม่ได้เหรอ
อยากเดินสายก้นอย่างนี้อ่ะ
เรื่องมากจริงๆเลย
เดี๋ยวขอปรับกูโปงก่อนนะกูโปงอ่ะ มันปรับไม่ได้อ่ะมันปรับไม่ได้อ่ะ
ก็กระโปรงมันไม่เอียงไง
ทำไงดีอ่ะ
ก็เดินเป็นคนปกติก็ได้ไม่ต้อง
ไม่เอาอ่ะอยากได้เป็นนางแบบอ่ะ
เดินบิดตูดทำไม
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายว่าฉันสวยไหมอ่ะ
เอากระโปรงอ่ะมันเดินอย่างนี้ไม่ได้นุชก็เดินธรรมดาเหอะเราหิวแล้ว
ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราเดินให้ดูใหม่เดินธรรมดาอย่างนี้สวยยังอ่ะ
เอาละแค่นี้แหละพอแล้วเพียงแค่กินแอปเปิลต่อ
งั้นปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราไปซื้อปลาทูกันดีกว่าปะ
เรารอจังหวะนี้มานานแล้ว